ลองหน่อยดิ มันแปลกดีครับ
แม่ เออ
กูเข้าลึกมาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันจะกระโดดไหมพี่
สวัสดีครับผมอยู่กับผมเอกดัมซิ่งครับ อ่ะวันนี้
ไม่รู้เขาจะมา
เฮ้ย
โอ้ระดับปรมาจารย์จะทำให้เสียหน้าได้ไงอ่ะ
อันตรายครับสตาร์ทแบบนี้ครับ
เดี๋ยวตายได้นะ
อาจถึงตายได้ครับ
ตะตุงก็ซัดไปอีกหนึ่งคนแล้วตะกี้
วันนี้เราก็เอา อะไรรถอะไรเนี่ยเขาเรียกรถอะไรเนี่ย มาลองหน่อยดิมันแปลกดีครับ
แม่ เฮ้ย คนละขับ เฮ้ยนี่ของแท้นี่หว่า
อันนี้เป็นโครงของโคโบต้าครับ
ยันมา 150ตอนนี้งานไทยนะ
PEM โครง PEM ครับแล้วก็ ใส่เครื่องยันมา150ครับ แถมปั่นลอตเตอรี่ได้ด้วย เรียบร้อยเครื่องของควันขาว
เครื่องยังกิ๊กอยู่เลยอ่ะ ขับยังไงพี่
ไม่รู้เนี่ยไม่เคยขับอ่ะ
เกียร์เอาแล้วเกียร์โรตารี่มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ตอนนี้โรตารี่มันหมุนยัง
ยัง
นี่เป็นโครง PEM ครับ
อ๋อนี่
เราก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันพี่น้องรถแบบนี้ แล้วเรามาทดสอบกันดูครับ
เดินหน้าพี่เอ
ดูเสียงอ่ะเสียงอย่างเร้าใจเลยยันมาครับ150
เดี๋ยวเราจะมาปั่นให้ดูเลย
เรามาดูก็มันใช้งานได้ไหม ใช้งานแล้วเป็นยังไงครับ ฝนก็ตกนะครับตอนนี้ทดสอบแบบฝนตกฝนตกอย่างนี้แหละ อันนี้เป็นโครงคูเบต้านะครับเอ้ยโย โอ้โหเละดีจังเลยอะ
ยังไงพี่ เปิดคลิปก่อนนะอ่ะเปิดคลิปก่อนอ่ะ เกียร์อะไร
อ้าวใครจะทดลองอ่ะ
มันต้องคล่อมทำไมอ่ะก็ยังไม่ได้อันนี้
เออ
ไปเลย
คอมดิ
ใส่เกียร์โรตารี่เหรอ
ใส่โลใส่ท้ายไหม
ฮะ อันนี้เกียร์โรตารี่เหรอ
เกียร์ลอตเตอรี่อยู่ไหนพี่
เกียร์โรตารี่ครับ
แล้วใส่โลไปก่อน
อันนี้เกียร์ว่าง
อ๋อเกียร์ลอตเตอรี่สับอยู่ข้างล่างครับ
ว่างแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ใส่เกียร์ว่างแล้ว คนนั้นเอ้ยคนเขาใส่เอ้ยเจ้าของยังใส่ไม่เป็น ตอนนี้ว่างแล้วใช่ไหม ใส่เกียร์โรตารี่ยัง
ใส่แล้ว
ใส่แล้วบอกไม่อย่าเพิ่งใส่เกียร์ต้องอยากรู้ว่าใส่เกียร์ว่างแล้วโรตารี่มันหมุนไหม
ไอ้ดูดิมันหมุนหรือเปล่านะ
ไม่หมุนเลย
พัดลงอ่ะว่างแล้ว
ใส่ดิ โอ้ยว่างกันนะ ว่าง
ว่างแล้ว หมุนไหมเออหมุนเว้ย
หมุนอยู่พี่
เฮ้ยหมุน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 
หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วลอตเตอรี่ครับ
เฮ้ยหมุนน่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมลองขับดูนะครับเดี๋ยวก่อนกดไว้ก่อน
โอ้เร็วเว้ยโอ้มันเร็วเหมือนกันนี่ โค้งนี่นะครับ TEM 1408 ใส่เครื่องยันมา150แรงครับเรามาดูว่า ประสิทธิภาพนี่เครื่องยันมา150แรงนี่จะเปลี่ยนรถ จะปั่นลอตเตอรี่ตัวนี้ไหวไหม ขับโดยคนโคกครับ
เกียร์หนึ่งก่อนนะ
เอาลองเกียร์หนึ่งก่อน
เกียร์เต็มไหมเนี่ย
โอ้ โอ้
เข้าเหรอ
เข้าลึกเลย
เข้าลึกเลย แป๊บนึง
เกียร์หนึ่งมันช้าไปเปล่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมใส่
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เข้าเหรอเกียร์อะไร
ใส่ไฮ
โอ้มีโลมีไฮเหรอ ป้า จะผ่ามันลื่นครับไม่ไหว
เอาโลเกินเกียร์สาม
โอ้ไปไม่ไหวครับสายพานลื่น
โอ้ย
โอ้ไปแล้ว โอ้เข้าลึกมาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ดูไปดูไป โอ้โห
เข้าไหมเนี่ย
เข้าดิ
เข้าไหมเนี่ย
เข้า
เข้าไหม เข้า ไม่พอเหรอ
เกียร์สามเนี่ย เกียร์สองนะ
นี่เกียร์สามนะทุกคนโอ้ไปไวใช่ปะ โอ้โหเร็ว โอ้โห โอ้โห โอ้แรงดีจังเลย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวไปไปว่ะ เฮ้ยมันต่อยไม่ได้แล้ว ต่อนาแล้วเมื่อกี้ มันต่อยไม่ได้มันก็ข้ามไปเลยอ่ะ
กดเกียร์ลงไปดิคุณนาก็ขาด
โอ้โหพี่สันทำอะไรเนี่ย
นี่เข้าไป
ไปก็ได้มันเป็น
ลงดิ
ไม่ไปเลยนะพี่
เออลงดิ
มันต้องกดเกียร์ก่อนอ่ะ
ต้องปลดเกียร์
ได้ลงเฮ้ยเดี๋ยวดิ
อ้าวอย่าเถียงกันดิ
ยกดิ หันดิ
ลำบากไงนะ โอ้โห คนโคกไอ้แก้ว
นาเลยอ่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวที่ล้อหลังแล้วก็
น่าดูขาเลยครับ
โอ้โหไปอย่างนี้เลยครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห ไหวไหม เออไปได้เว้ยเฮ้ย ตามไม่ทันละ ตามไม่ทันแล้วพี่น้องเฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ไปได้ทุกรูปแบบ อืออือ อือ ลึกมากเลย อันนี้เป็น โล3ครับ นี่แบบงบประหยัด ปั้นนาแบบใช้เครื่องสูบเดียวพี่น้อง โอ้โหเสียงเร้าใจมาก โอ้โห ทดสอบ <laughs> แบบได้สุดโหดมาก เฮ้ย โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ